สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายนงพาเลาะค่ะ ยายนงพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้มากินแกงเห็ด พี่น้องมากินนำกันเด้อพุ่นนะฮ้อนๆค่ะซ้ำกะละมังบักใหญ่หนึ่งยายนงไปเก็บเห็ดมานั่นล่ะค่ะ อยู่ช่องอ่าช่องยายนงพาเลาะ USA นะคะ พี่น้องเป็นพาเลาะนะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะพี่น้องแล้วก็ช่องเพจ Facebook ก็เป็นชื่อยายนงพาเที่ยวนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มากินนำกันเห็ดที่ไปเก็บมาแซ่บอีหลีเห็ดระโงกแดง <laughs> เห็ดระโงกแดงค่ะพี่น้องนี่นะคะ มีแต่ เอฟ ซี ถามว่ามันกินได้อยู่ติมันคืออันสีแปดแท้สีปานเสือยายนงนี่แหละตอนเก็บมาใหม่ๆอยู่ในป่านะคะเนาะพอมาล้างแล้วนะคะนี่ดอกมันขออภัยด้วยจ้ะขอใส่มือจับให้เบิ่งนี่นี่หัวหัวดอกมันสิเป็นสีสิเป็นออกเหลืองออกคือล้างแล้วแกงแล้วสิเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าตอนบ่ทันแกงนี่สีแป๊ดเลยค่ะมีแต่ เอฟ ซี หลายคนมาถามว่ามันกินได้อยู่บ่ยายนงว่าซั่นมันคือสีเป็ดตาย่านแท้ว่าซั่นก็กินได้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะคันบ่กินได้ก็คันกินบ่ได้ยายนงก็บ่เก็บมาล่ะเนาะกินกินบ่อยแล้วค่ะมื้อนี้ก็เลยมาแกงให้กินค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อแกงร่วมกันสารพัดเห็ดค่ะอืมอืมโอ้ยบักแสบครับแกงแล้วใหม่ๆฮ้อนๆค่ะพี่น้องอืมแซ่บคักแซ่บแน่ลวกลิ้นข่อย <laughs> แกงใส่ผักใส่อืมคำไหนก็แซ่บอืมพริกโดดมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนี่นะคะแกงเห็ดรวมที่ยายนงไปเก็บอยู่ป่าป่าอเมริกาค่ะพี่น้องไปว่ากินบ่ได้ข่อยกินมาหลายเทื่อแล้วค่ะมันก็เป็นเห็ดระโงกคือกันกับบ้านเฮานั่นล่ะนะคะแต่ว่าสีมันเมืองนี่มันเป็นเห็ดสีสวยงาม <laughs> สีสดนะคะมันเลยเป็นตาย้านนะคะพี่น้องยายนงขออภัยเด้อกินแมนทั้งดอกนี่ล่ะบัดที่นี่เอ้าอืมแซ่บอีหลี อืม ออกหวานหวาน พี่น้องมันออกหวานหวานเด้อแกงเห็ด เห็ดป่าธรรมชาติเนี่ยมันสิหวานนะคะ เห็ดเผิงก็ได้ค่ะ เห็ดเผิงเลือด เห็ดเผิง อ่า หลายเห็ดเผิงร่วมกันนะคะ อืม ทั้งเห็ดเผิงหมวกส้ม อืม เวลาหยำ เวลาเคี้ยวมันสิดังกรุบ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  มันแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ใครบ่เคยกินก็ลองเบิ่ง แต่ว่าต้องเป็นเห็ดที่กินได้นะ ถึงจะลองนะคะเนาะ เห็ดที่กินบ่ได้อย่าไปลองเด้อพี่น้อง อันนี้คือเห็ดกินได้ที่ยายนงเก็บมาทั้งหมดนี่นะคะ อันนี้ก็เห็ดมันปูค่ะ อืม มีทั้งเห็ดหน้าแหล่ มีทั้งเห็ดเผิง อ่า หมวกส้ม มีทั้งเห็ดเผิง มีทั้งเห็ด โอ้ย เว้ามานี่เว้าบ่หมดค่ะ มันหลายโพด มันหลายเห็ด ทั้งเห็ดไส้เดือน ทั้งเห็ดหยังนี่ เอามารวมกันนี่นะคะ แกงรวมกันเป็นเห็ดรวมนะคะ อันนี้ก็เห็ด อืม อ่า เห็ดเผิงหมวกส้มค่ะ เนี่ย ตัดเป็นตอน เป็นตอน เป็นชิ้นแล้วนะคะ อืม เห็ดหน้าแหล่ เห็ดมันปูดอกนี่ค่ะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี เห็ดมันปู ใส่น้ำยานาง บ่แม่นยานางดอกค่ะ มันเป็นผักขมแทนยานางเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำเขียวๆนี่เหนียวๆนี่นะคะ คือ คือน้ำผักขมที่ยายนงเอาใส่เนาะค่ะ แทนยานางนะ อืม อืม จกข้าวเหนียว คำใหญ่ๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม นี่คือเห็ด อืม แม่มด เห็ดเผิงแม่มดค่ะพี่น้อง นี่ ดอกนี่เนี่ย จำได้อยู่ <laughs> เพราะว่าเป็นคนเก็บ เก็บทุกดอกก็จำได้ทุกดอก เวลามาแกงกินก็จำได้ทุกดอกนะคะ อืม กรุบกรุบดีค่ะ เห็ดทุกดอกที่ยายนงเก็บมาก็คือบ่มีเห็ดพิษเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ตอบขอตอบคำถามของ เอฟ ซี ในช่อง YouTube ยายนงถามมาหลายคน เห็นสีสันมันเป็นตาย้าน เขาก็ว่าเห็ดเบื่อมั่งเห็ดอ่าเมามั่งนะคะเนาะ หาว่ายายนงไปเก็บเห็ดเมามาอันจังสันจังสี่ยายนงว่าบ่แม่นเห็ดเมาค่ะพี่น้องยายนงก็เก็บมาแกงกินทุกปีค่ะนะคะป่านี่กินกินทุกปีเป็นโคกเห็ดนะคะพี่น้องนะสิบ่เว้าหลายยายห่างสิกินต่อเด้อค่ะบาดนี้นะก็ขอขอบคุณหลายๆขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆนะคะเนาะของยายนงพาเลาะ USA ในช่อง YouTube นะคะแล้วก็อ่าช่องเพจยายนงพาเที่ยวนะคะเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจยายนงต่อไปเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะขอกินต่อแล้วเด้อบาดที่นี่กินให้เมิดนี่ล่ะ